วันนี้ขอพามาชมกระบะที่ยอดนิยมที่สุดนะคะ และขายดีมากๆเลยค่ะ กับเจ้าคันนี้เลยค่ะ Toyota Revo Double Cab Prerunner นะคะ รุ่นนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าส่งมอบทุกวันเลยนะคะ ด้วยดีไซน์ที่ทันสมัยค่ะ และการใช้งานที่ตอบโจทย์หลากหลายรูปแบบเลยนะคะ และภายในค่อนข้างกว้างขวาง วันนี้เทียฮาจัดให้นะคะ จะบอกเลยนะคะว่าพร้อมโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตพามาชมกับดีไซน์รุ่นนี้กันก่อนเลยค่ะสำหรับ REVO Double Cab นะคะ ถือเป็นรุ่นที่ยอดนิยมมากๆด้วยค่ะ โดยเฉพาะนะคะ เนื่องจากว่าเขาเป็นแบรนด์โตโยต้านะคะ ศูนย์บริการทั่วประเทศอะไหล่หาง่ายนะคะ การดูแลคือไม่สูงเลยนะคะ การ maintenance ต่างๆ ไฟหน้าของเขาจะเป็นไฟหน้าเดิมๆแบบนี้เลยค่ะ เป็นไฟหน้าฮาโลเจนนะคะ แล้วก็จะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าให้แล้วนะคะ กระจังหน้าของเขานะคะ จะเป็นกระจังหน้าโครเมียม ตัดมาด้วยสีดำ piano black นะคะ จะสังเกตได้เลยค่ะว่าช่องลมด้านหน้าของเขาจะค่อนข้างกว้างนะคะ สามารถที่จะระบายความร้อนได้ดีเยี่ยมมากๆเลยค่ะ พร้อมกับโลโก้โตโยต้าขนาดใหญ่แบบนี้นะคะ และต้องบอกเลยนะคะว่ารถทุกคันของเรานี่คือเป็นรถมือแรกประวัติเช็คศูนย์ค่ะ สีสวยเดิมบางแน่นอน ส่วนคันนี้ของเขานะคะ จะมาพร้อมกับล้อแม็กให้แล้วเรียบร้อยค่ะ และคันนี้ยังมาพร้อมกับยางดันลอปปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ถือว่าค่อนข้างใหม่มากๆเลยค่ะ ภายในสะอาดสะอ้านนะคะ เราดูแลให้อย่างดีเลยค่ะ ไม่มีคราบฝุ่นดินแดงแน่นอนนะคะ เพราะรถทุกคันของเราจะมีการปรับสภาพโดยช่างผู้ชำนาญการนะคะ ส่วนคันนี้เขาจะมาพร้อมกับกระจกมองข้างที่เป็นแบบโครเมียมพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวที่รู้สึกว่าจะมีความรมดำนะคะทำให้รถดูมีความสปอร์ตและทันสมัยมากยิ่งขึ้นค่ะ และถัดมานะคะ ที่จับของเขาจะเป็นแบบโครเมียมแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับรุ่นนี้ซ้ายขวาก็คือเป็นโครเมียมทั้งหมดเลยค่ะ บันไดข้างก็สะอาดสะอาดนะคะร่องรอยการใช้งานคือน้อยมากๆเลยค่ะ มาพร้อมกับโลโก้ Prerunner นั่นเองนะคะ และด้านท้ายของเขานะคะ จะสังเกตได้เลยค่ะว่าเขาจะมาพร้อมกับกันชนหลังที่เป็นแบบโครเมียมตัดด้วยสีดำแบบนี้นะคะ สภาพคือใหม่มากๆเลยค่ะ ที่จับนะคะที่เปิดก็เป็นแบบโครเมียมค่ะ มาพร้อมกับไฟเบรกนะคะ และก็โลโก้ Hilux ค่ะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น สองจุดสี่ อี Prerunner นะคะ ก็จะได้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสี่ ลิตรค่ะ และสำหรับรุ่น REVO รุ่นนี้นะคะ ถือว่าใช้งานง่ายมากๆเลยค่ะ อย่างเช่นมุมนี้นะคะเขาจะมีราวจับค่ะ ทั้งซ้ายและขวาสำหรับด้านหลังก็จะมีราวให้ด้วยนะคะ ถือว่าขึ้นลงสะดวกแน่นอนค่ะ และรุ่นนี้เขาจะได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เดี๋ยวนุกลองสตาร์ทเครื่องให้ดูก่อน พวงมาลัยของเขาจะได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction แบบนี้นะคะ ควบคุมฝั่งซ้ายเพิ่มลดเสียงหรือว่าเปลี่ยนเพลงได้เลย หรือรับสายโทรเข้าโทรออกได้เลยค่ะ ถือว่าสะดวกในการใช้งานมากๆเลย และถัดมาที่คอนโซลกลางของเขานะคะ จะมาพร้อมกับปุ่มควบคุมต่างๆ สามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้ตามต้องการได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น volume นะคะ โทรเข้าโทรออกค่ะ และตรงนี้นะคะเขาจะมีช่องเสียบ ยู เอส บี นะคะ แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นปุ่มควบคุมต่างๆนะคะ เป็นระบบแอร์สามารถที่จะตั้งได้เลยค่ะ ว่าต้องการแรงลมประมาณเท่าไหร่ หรือว่าทิศทางแอร์ค่ะ จะอยู่ที่บริเวณไหนมุมไหนสามารถที่จะเลือกได้เลยนะคะด้านล่างของเขาก็จะมาพร้อมกับที่วางแก้วให้สองตำแหน่ง และที่วางของอเนกประสงค์เขามีให้แล้วเรียบร้อยค่ะ และรุ่นนี้นะคะ อย่างที่แจ้งไว้เลยว่าเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ขับง่ายขับสะดวกแน่นอนค่ะ มี Eco Mode Power Mode ให้นะคะ แล้วก็จะมีช่องวางของเล็กๆ อยู่ตรงนี้อีกหนึ่งช่องนะคะ ส่วนที่เก็บของอเนกประสงค์เขามีให้ค่ะ ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ สามารถที่จะใส่ของได้เยอะมากๆเลยค่ะ และไฮไลท์เด็ดนะคะสำหรับรุ่น REVO Double Cab นะคะ นี่เลยค่ะ เขาจะเป็นกล่อง cool box นะคะนี่สามารถที่จะใส่ของได้นะคะ ซึ่งในแบบเนี้ยจะมีในรุ่น Fortuner ค่ะ REVO รุ่นนี้เขาก็ทำมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ โดยรวมแล้วคอนโซลหน้าออกแบบมาก็ค่อนข้างดูดีมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์นะคะ ที่คุมโทนด้วยสีดำหรือว่าจะตัดมาด้วยสีเงินแบบนี้นะคะ ส่วนดีไซน์ด้านหลังนะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าค่อนข้างกว้างมากๆเลยนะคะ รุ่นนี้เหมือนกับรถเก๋งในรถเจ็ดที่นั่งในคันเดียวกันเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ นี่เลยเขาจะมาพร้อมกับที่พักแขนและที่วางแก้วค่ะ ขนาดค่อนข้างใหญ่มากๆเลยนะคะ แต่หากพี่ๆนั่งสามคนสามารถพับและมีพื้นที่กว้างๆแบบนี้ได้เลยนะคะ เหมือนจะมีที่ห้อยของด้านหลังด้วยนะ ค่อนข้างอเนกประสงค์มากๆเลยค่ะ และภายในนะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าซูมดูได้เลยว่าสะอาดมากๆเลยค่ะ เพราะรถทุกคันของเรามีการตรวจเช็คอย่างดีนะคะ เรามีการขัดสีเคลือบแก้วก่อนส่งมอบให้ด้วยนะคะ และมีบริการดูแลฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้ด้วยค่ะ ทั่วประเทศนะคะ พี่ๆสนใจรุ่นนี้นะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าทีอาร์คาร์ของเรามีให้เลือกกว่า สามสิบ คัน รุ่นนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ผ่อนเริ่มต้นที่ แปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ สามารถรับชมรถจริงได้ที่ทีอาร์คาร์เสรีไทย ระหว่างซอยเสรีไทย สี่สิบหก และ สี่สิบแปด ติดโชว์รูมโตโยต้าเราเปิดบริการทุกวันเลยค่ะ หรือเรามีบริการออนไลน์ด้วยนะคะ หากไม่สะดวกมาชมรถจริง วิดีโอคอลดูทุกซอกทุกมุมได้เลยค่ะ ไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้าน และมีบริการจัดส่งรถด้วยค่ะ หากพี่ๆสนใจรุ่นนี้สามารถโทรเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ หรือทักออนไลน์มาได้เลยค่ะ คลิปหน้านุ้งมีรุ่นไหนมาแนะนำฝากกดติดตามด้วยนะคะ